โอ้โหนี่ครับสไตล์คิกบ็อกซิ่งหมัด คือคิกกระเตะบ็อกซิ่งก็หมัดนี่แหละครับโอ้โห
จังหวะตบด้วยหมัด ดูมัน เวียนลงล่าง ตบด้วยซ้ายแล้วลงล่างครับโอ้โหดูครับตามสูตรเลยครับ
เอาละครับหมุนดวลลำตัวกันเลยครับโอ้โหบล็อกบล็อกบล็อกหวด ลำตัวอัปคัตอัปคัตโอ้โห
โอ้แล้วดู speed หมัดของกาเบรียลครับโอ้โหจังหวะเสยอัปเปอร์คัตแล้วทิ้งด้วยหมัดขวา เสยอัปเปอร์คัตขวาเสยอัปเปอร์คัตซ้ายครับโอ้มาเป็นชุดเลยครับ
เปล่าพี่อ้น
โอ้โห แล้วก็กาเบรียลเดินหน้าต่อครับ เสยอัปเปอร์คัต โอ้โหดูครับ แกดุดันจริงๆครับกาเบรียลนักชกจากเวเนซุเอลา
โอ้ยอัปคัตอัปคัตหุกซ้ายลำตัวขวาขวาซ้ายครับ
ครับ ดูครับเสยอัปเปอร์คัตซ้ายเสยอัปเปอร์คัตขวาครับ เล่นงานบริเวณลำตัวสลับใบหน้าครับ
โอ้ต้องหาจุดเปลี่ยนเกมให้เจอครับต้องหาจุดเปลี่ยนเกมให้เจอครับแต่ว่าโดนตรงไหนโดนตรงไหนมีสะดุ้งตรงนั้นเลยครับ
โอ้ย